สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter และนี่ก็คือ Phasmophobia คูณ 10 EP ที่ 48 แล้วนะ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นด่าน Willow Street นะ เยสฝนสีเลือดว่ะไหนดูดิดูดิโคตรสวย เย็ดเคฝนสีเลือดว่ะ ว้าว สวยสุดไปเลยฮะ ผมว่าจะหาเวลาว่างสักวันนะครับ มาทำอีเวนต์นี้นะหมายถึงว่า stream อะไรแบบนี้ น่าจะสิ้นสุดวันที่ 13 หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ไปดูใน Steam นะครับ ผมไม่ได้เล่นเลย อย่างที่บอกนะ ผมไม่รู้เรื่องเลยว่าอีเวนต์เนี้ยมันมีอะไรทำบ้างนะครับ ก็คือเพิ่งกลับมาเล่นนะ นั่นแหละ ก็อาจจะมึนงงนะครับ เอาตรงเลยนะ <coughs> ตอนเนี้ยผมกากมากนะฮะ กากจัดๆกากกว่าเมื่อก่อน เอางี้ดีกว่า อาจจะโดนตอกบ่อยด้วยซ้ำนะฮะ ไม่สิ ผมโดนตอกบ่อยอยู่แล้วเอาเป็นว่า quest นะครับ ก็จะมี Ghost Event ใช้โทรโข่งแล้วก็ motion sensor นะ ไป เดี๋ยวผมเอาของที่จำเป็นไปก่อนนะครับ ก็คือกล้องวิดีโอ แล้วก็ธูปนะหนึ่งอัน มีอะไรอีกอะไม่ใช่dot projector ดิ motion sensor ผมพูดผิดปะวะ ผมพูดผิดปะผิดเหรอมั้งช่างมันเถอะ ไป แต่กล้องวิดีโอเนี่ยจำเป็นมาก เพราะว่าต่อให้ด่านมันจะสว่างก็ตามนะฮะ ยังไงกล้องวิดีโอก็จำเป็นอยู่ดี ในที่มืด อันนี้คือเมาส์เบิลนะฮะ ต่อให้ผมจะไม่ได้นานแค่ไหนแม้เฮ้ยเมาส์มันก็เบิ้ลเหมือนเดิมอะฮะ เข้าใจไหมเบิ้ลเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง เย็ดเคอีเวนต์วะแสดงว่าอยู่หน้าบ้านใช่ไหมเนี่ย แต่เราไม่เห็น ghost orb เลยนะฮะ เดี๋ยวนั่งแอบก่อน มาวะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ โย ไม่ใช่โยไคครับตัวนี้ กระพริบปกติครับ ตัวนี้ไม่ใช่ชาเย ไม่ใช่ดิวเจน ไม่ใช่โมลอย ไม่ใช่ไรจู ไม่ใช่เดอะทวินครับ ไม่ใช่โยไค ไม่ใช่ฮันตู ไม่ใช่โอนิ ไม่ใช่เรเวนแนนไม่ใช่ Phantom ฮะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องหาเบรกเกอร์ครับ เพราะว่าด่านมันมืดนะฮะ มันมืดอยู่ดีอ่ะ มันสลัวอ่ะ มันเห็นไม่ชัดนะฮะ แต่มันดีกว่าตอนไม่อัปเดตเออ โอเค อันนี้เห็นชัดแล้ว ล่าเหรอ อีเวนต์ ฮะ อ๋อ แสดงว่าผีอยู่ใต้ดินนะครับ เฮ้ย จุดธูปเลย poltergeist ป่ะวะเนี่ยโยนของสูงอยู่นะฮะ ตัวนี้ โยนของสูงอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยเอาจริงป่ะต่อให้เราเปิดไฟแม่งก็ ดูยากกว่าดีว่ะเพราะมันเป็นไฟสีแดงฮะ คือมันทำมาแบบเพื่อให้หลอนน่ะแต่ผมไม่หลอนไงผมเฉยๆว่ะแค่ เดี๋ยวเราค่อยจัดเวลารอบหน้าละกันผมจะดู เลทด้วยครับผมไม่ได้เอาเกลือมา เดี๋ยวเอาของเข้าไปทีเดียวเลยก็ได้ ผมจะดูเรท แต่ผมสงสัย poltergeist อยู่นะตัวเนี้ย อ่าฮะเพราะว่ามัน เอ๊ะไมลิงไม่ใช่เสียงไม่ใช่ครับเสียงมันดังอยู่ เสียงมันดังชัดเลยว่าผีเนี่ยมาจากใต้ดินนะ เฮ้ยไฟแช็กผมโยนไฟแช็กทำไมอ่ะ โอ้โหไฟแช็กนี่ เอาชิบหายแล้ว ไฟแช็กนี่สำคัญมากฮะต้องถือตลอดเวลา ไม่ถือไม่ได้ฮะต่อให้ผีจะปิดเบรกเกอร์ ไฟแช็กมันก็ยังช่วยเราได้นะฮะ ผีอยู่ใต้ดินใช่ไหม กางเขน ต้องเอาไป2อันว่ะถ้าอยู่ใต้ดินเพราะว่าใต้ดินเนี่ยมีพื้นที่ ที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะแต่ก็ต้องดูว่าเขาเกิดห้องไหน ใช่ไหม ต้องดูว่าเขาเกิดห้องไหนถ้าเขาเกิด ด้านในสุด ผมว่ายังไงก็ต้องใช้2อันอยู่ดีว่ะ ไม่ต้องพูดเยอะหรอกยังไงก็ต้องใช้2อันอยู่แล้วถ้าเป็นใต้ดิน เพราะใต้ดินมันใหญ่จบ มันมี2ห้องอ่ะ แต่ถ้ามันอยู่ในห้องก็อาจจะง่ายหน่อยอาจจะกะง่ายหน่อยครับ โอเคกล้องเหรอกล้องเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เดี๋ยวเราต้องหากระดูกอีกนะฮะ เอาเกลือมาก่อนดิ ผมจะวางตรงนี้ครับ เอาไปก่อน6กอง6รูปนะฮะ กล้องวิดีโอไหนวะ กล้องวิดีโอผมโยนไว้เอาตายแล้วผมลืมวะ ผมลืมกล้องวิดีโออ่ะทุกคนโน ผมโยนของไม่เป็นที่เป็นทางอีกแล้ว เย็ดเค เดี๋ยว อยู่ในห้องนั้นปะวะ ห้องนี้ป่ะ เปิดไฟดิ เย็ดเค หลอนจัด แต่ผมไม่หลอนหรอกผมเฉยๆว่ะ ก็ไม่เท่าไหร่เขาจะมา โอเคครับตอนนี้เราก็รอผีล่าอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราหากระดูกไปด้วยนะครับเอาเจอกล้องแล้ว ผมว่าหาไปเลยดีกว่า โอ้โหแต่ แม่งเราเอ้ยนี่ใช่ปะไม่ใช่วะ ผมว่าที่เขาปรับด่านเงี้ย มันก็ทำให้หากระดูกยากเหมือนกันนะเพราะว่า มันเป็นไฟสีแดงอะฮะแล้วแม่งสลัวสลัวอะ แล้วพอเราใช้ night vision จากกล้องวิดีโอเนี่ยมันทำให้อุ้ยเจอแล้วว่ะ มันทำให้ แสบตาประมาณนั้นแหละ ใต้ดินครับใต้ดิน มาครับทีนี้เราจะสามารถผีแล้วอ๋อมีพาราโบลิกใช่ป่ะ อยู่ไหนวะโทรโข่งหากัน เอามาแล้ววะ โมเดลเดิมเลยนะฮะตัวนี้ ไม่เปลี่ยนแปลงฮะโอเคหยุดล่าแล้ว ปล่อยมันไปก่อน โทรโข่งผมได้เอามาหรือเปล่าอ่ะเอามาป่ะ เดี๋ยวผมขอเอาไปดูก่อนนะหรือไม่ได้เอามาวะ เอามาไม่ใช่หรอผมเอามานี่อยู่ไหนวะ ผมจำได้ว่าผมเอามานะ หรือไม่ได้เอามาวะ งั้นออกไปหยิบใหม่ก็ได้ผมอาจจะลืมแล้วเริ่มแก่แล้วผมเนี่ย เย็ดเค ขี้หลงขี้ลืมแล้วได้เอามาป่ะ เอาไม่ได้เอามาเหรอ <laughs> โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคไปลุย เดี๋ยวทีนี้นะครับเราจะสมัดแล้วก็เอาไอ้กางเขนเนี่ยไปวาง ใต้ดินนะฮะ เพื่อที่จะทำการปั๊มรูปนั่นเองครับ ส่วนรูปผีก็แล้วแต่มันอ่ะมันไม่มี quest ผมก็ไม่ทำ โอเคไหม เดี๋ยวเรา ถ่ายเกลือสัก3รูปแล้วกันครับ เอาไปก่อน3รูปรวมกระดูกก็เป็น4รูปใช่ไหม โอเค อ่ะรอไปครับ แต่ถ้าดูจาก cooldown แล้วเนี่ยตัวนี้ไม่น่าใช่ demon นะเดี๋ยวผมขอตัด demon ไปเลย ไม่ใช่ Wraith ด้วยอ่ะมันเหยียบเกลือใช่ไหมเกประมาณนี้ จินเหรอ จินไม่รู้ว่ะถ้าจินเราต้องยืนประมาณนี้ฮะ ถ้าจินผมจะยืนหน้าบ้านเว้ย อ่ะฮะ แล้วดูว่าตัวเนี้ยมันจะพุ่งหรือเปล่า ส่วนตัวอื่นอันนี้ก็ไม่รู้ฮะอ่ะเดี๋ยวมีออนเรียวอีกใช่ไหม มีออนเรียวอีกเหรองั้นผมไปเอา เทียนก่อนครับสองเล่ม มันต้อง test ออนเรียวด้วยถ้ากางเขนไหมเราก็ต้องดูออนเรียวด้วยนะฮะ เรียกได้ว่า test สุดเลยนะ เดี๋ยวมียูรีอีกโอ้โหผมรู้สึกว่าเกมนี้แม่งยากว่ะ แต่ผมดูจากการโยนของ ไม่แน่ใจว่าเป็น poltergeist หรือเปล่า มันเป็นผีที่ ดูง่ายสุดก็จริงนะแต่ผมไม่ชินว่ะเพราะผม ไม่ค่อยเจอมันนะครับ แต่ละคนก็จะเจอผีไม่เหมือนกันอย่างที่เคยบอกไป มาวะไหนดูดิว่าพุ่งป่ะ ผมจะยืนจังก้าตัวนี้ครับยืนให้เห็นไปเลย ว่า ข้าน่ะอยู่ตรงนี้เว้ยมาแล้ววะ ฮัชชา ก็ไม่ได้พุ่งนี่ มันไม่ได้พุ่ง แต่มันปรับ speed มาใหม่ผมก็ไม่ชินเหมือนกัน โอเคครับหยุดล่าแล้ว เขาปรับ speed มาใหม่อ่ะผมไม่ชินว่ะ เอ้ยไฟแช็กเดี๋ยวเปิดไฟกัน กางเขนเอางี้ เอากางเขนเนี่ยไปวางก่อนหนึ่งอัน ยังไงก็ต้องถือกล้องวิดีโอเดินครับเพราะว่าแม่งโคตรมืดเลย อ่ะเปิดไฟครับ มาจากห้องไหนวะ ให้ผมเดานะห้องแม่งห้องนี้แน่นอนเลยวะ โอ้ของกระจัดกระจายแบบนี้ ใช่แน่หรือเปล่าเอ้ยใช่หรือเปล่าใช่แน่คืออะไรวะหมายถึงว่าใช่ poltergeist หรือเปล่าก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงอยู่นะถ้าอยากเห็นแบบจะ เห็นแบบเต็มตานะครับก็ เอาของมากองแค่นั้นแหละ เอาของมากองเลย ไอ้กล้องเนี่ยไม่ต้องถือแล้วเพราะเรา เปิดไฟไปแล้วไง ไม่ต้องถือแล้ว อันนี้คือมันสว่างแล้วฮะมองเห็นชัดเจนแล้ว เฮ้ย โอ้โหอีเวนต์แบบ ผมไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะทุกคน อะไรวะ แม่งอุ้ย ดูมันโยนดิ เฮ้ยสวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยเอ้ยสวย ดีดีทำดีทำดี แบบนี้แหละที่ข้าต้องการสวย มันใช่ปะวะ poltergeist เนี่ย น่าสงสัยมากเลยทีเดียวนะ2 นาทีแล้วว่ะทุกคน2 นาทีแล้วนะเนี่ย 2 นาที 15แล้วนะ ยังไม่ล่าเลยฮะ หรือมันจะเป็นสปิริตกันแน่ ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ สงสัยสปิริตเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมัน เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันติด cooldown นานอยู่นะฮะนานพอสมควรเลยแต่ผมไม่ได้จับเวลาก็เลย กะไม่ได้ว่าแบบมันเป็นกี่นาที ประมาณนั้นฮะ เหลือ parabolic นี่หว่า แต่ตอนเนี้ยผมจับเวลาอยู่นะครับก็ประมาณ2 นาที 50 วิผมว่ามีโอกาสเป็นสปิริตสูงแล้วแหละเกมนี้ นะฮะ อะไรวะ ปิดเบเกอร์เหรอ ปิดเบเกอร์เหรอ อันนี้มัน3 นาทีแล้วนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเวลาคลาดเคลื่อนหรือเปล่า มัน3 นาที 10 วิแล้วอ่ะผมไม่รู้ฮะ แต่ว่า เกมเนี้ย มันมีโอกาสที่จะจับเวลาคลาดเคลื่อนอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้สาเหตุนะว่าเพราะอะไรผมยังไม่รู้เลย เฮ้ย มันใช่เปล่าวะ ฟังเสียงดีๆดิโหเสียงมันโยนของแบบกุกกักกุกกักมากเลยนะ ทุกคนอ้าวไม่แล้วเหรอ อ่ะผมจะดูออนเรียวครับ อ่ะผมขอลองเอาของมากองดิ ถ้ามันระเบิดตูมอัดต่อหน้าก็ใช่ครับ แต่ผมยังไม่ฟันธง 100% ไง กางเขนนี่เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายก็ได้ครับ ชิวๆระเบิดดิระเบิดดิ ตอนนี้มีเวลาเยอะครับ เอาดิขอแบบตุ้มตามต่อหน้า แต่ออนเลียวนี่ไม่น่าใช่นะผมดูจากทรงแล้วไม่น่าจะใช่นะ แต่ผมเห็นเทียนดับไง คือตอนเนี้ยมันคลุมเครือครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรกันแน่ แต่จับเวลาเนี่ยนานจริงแต่ผมยังไม่เชื่อนะครับต้องจับอีกรอบนึง มันต้องแบบอีกรอบนึงอ่ะถึงจะรู้ครับ แต่กางเขนก็ไม่ไหม้สักทีนึงอันนี้ก็แปลกเหมือนกัน ถ้าแบบจู่ๆไปเกิดที่อื่นนี่ก็โหผมคิดเยอะแล้วอ่ะ ยังไงก็เป็นเฉดหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ แต่กางเขนไม่ไหม้สักทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็แปลกเหมือนกัน ทำไมไม่ไหม้วะ โอเคครับชัดเจนแล้วว่าตัวนี้ ไม่ใช่ Onryo ฮะผมจะ smudge ไปเลย ผมจะเวลาใหม่ครับ ผมจะดูว่ามันจะเป็นสปิริตอีกรอบหรือเปล่าอันนี้ผมว่าผมไม่พลาดแล้ว ผมจุดปุ๊บแล้วก็ ผมจุดปุ๊บแล้วผมก็จะเวลาปั๊บเลยนะฮะ ผมจะดูว่ามันจะ3 นาทีหรือเปล่า อันนี้ผมมั่นใจว่าแม่งไม่พลาดแล้ว ผมมั่นใจ 100% กล้องอยู่ไหนวะ หากล้องก่อน กล้อง แต่ความผิดพลาดของผมคือผมเป็นคนที่ ชอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกไอเทมอะไรเงี้ยผมจะวางไม่เป็นที่เป็นทางครับแล้วผมต้องมานั่งหากล้องอยู่เนี่ยแม่งอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้ว ผมจะถ่ายกางเขนอ่ะ กล้องผมโยนไว้ไหนวะหรือมันอยู่ข้างล่างวะแป๊บนึงหาก่อน อันนี้คือแบบ ข้อเสียผมเลยฮะ ปิดเบรกเกอร์วะ ก็ไม่เห็นจะระเบิดของตุ้มตามนี่ตัวเนี้ย ปิดเบรกเกอร์วะทุกคน1 นาที 20เลยฮะ เราจะดูว่า กางเขนจะไหม้อีกหรือเปล่าฮะ อันนี้1 นาที 20แล้ว ปิดเบรกเกอร์ปิดบ่อยเกิน ตัวอะไรวะเนี่ย แต่ไม่ใช่ฮันตูแน่นอน1 นาที 40แล้วครับกล้องอยู่ไหนวะ ผมลืมกล้องอ่ะทุกคน นี่ป่ะอ๋อนี่เจอแล้ว เดี๋ยวลงไปถ่ายกระดูกครับ 2 นาทีแล้วก็ยังไม่ล่าใช่ไหม ยังไม่ล่านะฮะ ถ่ายนี่ก่อน ถ่ายกางเขนครับเนี่ยมันไม่ไหม้เลย ผมว่าแม่งใช่ปะวะเนี่ย2 นาที 15แล้ว2 นาที 20เลยครับ อันนี้ผมมั่นใจผมไม่พลาดแล้ว ที่เหลือก็เป็นพวก quest parabolic ใช่ไหมอันนี้ไม่ยาก parabolic อะทำได้อยู่แล้ว เราแบบเดินจู๊เข้าออกลงรถก็ได้เอาจริง ลงรถดีกว่าว่ายืนลงรถนี่ปลอดภัยสุดแล้ว เอาแล้วครับ2 นาที 44แล้ว46มันยังไม่ล่าเลย ผมว่าสปิริตแน่นอนครับตัวนี้2 ครั้งแล้วนะ ผมมั่นใจแล้วว่าเป็นสปิริต 3 นาทีพอดีแล้วครับ3พอดีเป๊ะๆแล้วนะ เนี่ยฮะ อันนี้คืออะไร ไฟดับหมายความว่าไง กางเขนไหม้ใช่เปล่าถ้าไหม้คือสปิริตครับจบ มันคือสปิริตครับตัวนี้ ลงไปดูผลงานกันครับ ปึ๊บ อันนี้ marble มั้ง ใช่ใช่ครับตัวนี้เป็นสปิริตครับ จริงๆด้วยฮะ โอเค spirit spirit ทีเนี้ยก็เหลือแค่โทรโข่งใช่ไหม เฮ้ย อีเวนต์ครับอีเวนต์ไม่มีอะไร อีเวนต์โทรโข่งก็เดี๋ยวเราจะลากผีมาครับ แต่ผมไม่อยากไปยืนจุ่มด้านล่าง มันเสี่ยงครับมันเสี่ยงตายมากๆ จริงๆสาระ เพราะว่าถ้าผีมาเกิดดักหน้าก็คือจบเลยฮะชีวิตนี้มันจบสิ้นแล้วโอเค ครบแล้วฮะทีนี้ ถ่ายเกลือเสร็จเราก็รอทำพาราโบลิกแค่นั้นแหละแล้วก็ออกไปเลยฮะ ตัวนี้เป็นสปิริตครับ ชัดเจนแล้วเพราะว่า ผมได้ test 2 ครั้งนะครับ 2 ถึง 3อ่ะน่าจะ3มั้ง รวมรอบแรกด้วย ไม่ดิไม่รวม เพราะว่ารอบแรกผมไม่ได้จับเวลา แต่มันนานผิดสังเกต แค่นั้นแหละ รอไปฮะ ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าเป็นสปิริตครับ ไม่ใช่ตัวอื่นอย่างแน่นอน รอ เฮ้ยเล่นตัวเกิน เล่นตัวเกินอ่ะวัยรุ่น เร็วดีล่าเร็วดีโอ้โหติดใจกางเขนเหรอ เอ้ยมาแล้ววะ ทำไมมันส่องไม่โดนวะ โดนละ มาแล้วครับ โอ้ยเดินติด ไปแล้ว ติดยังไม่ติดอีกเหรอ ยังไม่ติดนะครับ ไอ quest โทรโข่งเนี่ยแม่งไม่ยากก็ง่ายเลยครับถ้าคุณเจอผีไม่พูดมันก็จะนานครับ อันนี้มันไม่พูดเลยอ่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปเอาธูปเพิ่มกัน อ่ะผมไปเอาธูปเพื่อความปลอดภัยแล้ว ถ้ามีธูปผมว่ายังไงก็เสร็จอ่ะ แต่มันอันสุดท้ายแล้วเอามาดิ คือถ้าเราทำโดยไม่มีธูปอะถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่า เราไม่สามารถแบบแช่นานได้เพราะว่าผีจะเก็บ stack เรา เข้าใจไหมแล้วเรามีธูปอะ มัน buy time ได้อะ มันก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่า มีโอกาสสำเร็จมากกว่านะครับอ่ะรอมันล่าไป เดี๋ยวผมจิบน้ำก่อน เกมนี้อาจจะนานหน่อย มาแล้ว คุยดิคุยดิ มันไม่คุยกับผม โอ้โหไม่คุยอ่ะอะไรวะหยิ่งชิบหายเวนแม่ง หรืออีกวิธีหนึ่งคือให้มันอีเวนต์ครับโอ้ยแต่อีเวนต์อย่าไปคาดหวังเลยกับเกมนี้ แม่งเป็นไปไม่ได้โอ้โหไม่คุยเลยฮะ ขอร้อง ผมไม่อยากไปยืนจังก้าผมกลัวโดนดักอ่ะ เออ ผมกลัวโดนมันดักอะฮะโอ้โหไม่คุยเลยอะ คุยหน่อยดิวะแม่ง ต้องรออ่ะผมว่ามันต้องรออ่ะผมว่าเกมนี้แม่ง20 นาทีอัพอยู่แล้วมันไม่คุยอ่ะไอฮาเนี่ย ยิงชิบหาย แต่ผมว่าไม่มี quest ไหนยากสุดเท่าถ่ายรูปผีแล้วเกมเนี้ยผมว่าถ่ายรูปผีแม่งยากสุดละ คุยดิคุยดิ มาวะ เฮ้ยคุยแล้ว เอ้ยสวย แค่นั้นแหละมานี่มาเอาสมาร์ทไปกินฮัชชา ฮูราโอเยโอเย ไปแล้วมาอยู่แล้วเจอกันวัยรุ่นโอ้โหกว่าจะคุยฮะโอ้ยเมาเบิล เปิดประตูยากฮะ เมาเบิลเมาเบิล ถ้าไม่ใช่สปิริตผมไม่เล่นแล้วเกมนี้ ผมพูดจริงด้วย ผมโดนบ่อยอยู่ฮะ3 นาทีนะเว้ย จับเวลา3 นาทีแม่งเป็นตัวอื่น ผมโคตรงงเลยคืออะไรวะ แต่ผมว่าเกมนี้น่าจะใช่ สปิริตโอเค สวยปลดล็อกเกอร์ tier 3นะฮะ รูปถ่ายไป15 ดอลนะฮะ เกมนี้ก็ถือว่าเป็น perfect game นะ แต่ว่าเวลาเนี่ยอาจจะนานหน่อยนะครับ ก็คือ ผมทำเวลาได้ 22 นาที 50 วินาทีนะครับ เกือบ 23 นาทีเลย สำหรับผมถ้าเป็นด่านเล็กแบบนี้นะ ผมถือว่า แต่ถ้าเป็น perfect game จริงๆนะ ถ้าเอาแบบเอาทุกอย่างเลยได้รูปผีด้วย ถามว่านานไหม ผมว่า ไม่นานมากครับ ถ้านานจริงต้อง 30 นาที up ถ้าด่านเล็กแล้วเราเล่นแบบ 30 นาทีขึ้นไปเงี้ย อันนี้คือแม่งถือว่านานแล้ว แต่ถ้า 20 นาทีอ่ะ แล้วเราได้ทุกอย่างอ่ะ ผมว่าก็คุ้มนะฮะ 22 นาที 50 วินาทีครับ และนี่คือ รายละเอียดทั้งหมดนะฮะ รายละเอียดทั้งหมด เอ๊ะ ลิ้นพูดไม่ลิ้นไก่สั้น รายละเอียดทั้งหมดโอเค ประมาณนี้ฮะ แต่เอาจริงบ้างถ้าผมแบบ เรียงลำดับความสำคัญถูกอ่ะ ผมว่าเกมมันจะจบเร็วกว่านี้เยอะเลยฮะ แบบเฮ้ย อย่างเช่นเราควรทำพาราโบลิกก่อนหรืออะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้เกมจบเร็วขึ้นเยอะนะฮะ แต่อันนี้ผมยังเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกนะฮะ แต่ก็ not bad นะ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ